กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะ เราก็มีเรื่องราวดีๆ ในการเลี้ยงลูกวัยรุ่นนะคะ มาแนะนำค่ะจากนักจิตวิทยาแนะนำ 5 วิธีเลี้ยงลูกวัยรุ่นอย่างเข้าใจนะคะ ข้อที่ 1 เข้าใจธรรมชาติของวัยรุ่น พ่อแม่ทุกคนย่อมต้องเคยผ่านชีวิตช่วงวัยรุ่นมาแล้ว แต่หลายคนก็ผ่านช่วงวัยรุ่นมาโดยที่ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน เมื่อต้องมาเลี้ยงลูกวัยรุ่น จึงไม่เข้าใจพฤติกรรมการแสดงออกของลูก ไม่ได้ศึกษาเกี่ยวกับธรรมชาติของวัยรุ่นหรือว่าเลี้ยงดูมาจากพ่อแม่ที่ไม่เข้าใจตัวเองแบบนี้นะคะ ก็ส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่น จึงไม่ทราบว่าการเป็นวัยรุ่นคือการสิ้นสุดของวัยเด็ก ดังนั้นถ้าวัยรุ่นถูกบังคับให้เชื่อฟัง และยอมทำตามผู้ใหญ่ไปซะทุกอย่าง เขาก็จะไม่สามารถเกิดพัฒนาการตามวัยได้ ซึ่งจะทำให้ปัญหาต่างๆตามมาแต่ระดับเล็กน้อยไปจนถึงระดับรุนแรงค่ะ ข้อที่ 2 หมั่นทบทวนความต้องการของตัวเองบ่อยๆ มีคนวัยอุดมศึกษาจำนวนหนึ่งที่เข้ามาปรึกษาจิตแพทย์นะคะ ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นจากคุณพ่อคุณแม่ของตนเอง โดยเฉพาะปัญหาเรื่องการถูกควบคุมนะคะ บงการต่างๆแบบนี้ค่ะ ข้อที่ 3 ให้อภัยตนเองบ้างก็ได้นะคะ หลายครั้งที่พ่อแม่พยายามทำทุกอย่างให้สมบูรณ์แบบ และเมื่อไม่ได้ความสมบูรณ์แบบดังที่หวังนะคะ ก็จะรู้สึกแย่แบบนี้ค่ะ บางครั้งเราก็ควรที่จะต้องยับยั้งชั่งใจ แล้วก็บางครั้งเราต้องรู้สึกถึงความล้มเหลวนะคะ ความที่ไม่สมบูรณ์แบบได้บ้าง ข้อที่ 4 ห่วงใยหรือไม่เชื่อใจลูกทุกครั้งที่ได้พบผู้ปกครองนะคะ นักจิตวิทยาก็มักจะได้ยินเหตุผลนี้นะคะ อยู่บ่อยๆจากคุณพ่อคุณแม่ ต้องคอยควบคุมบงการลูกอยู่ตลอดเวลาเพราะว่าเป็นห่วงลูก ซึ่งที่เข้าใจได้ค่ะ เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ย่อมห่วงใยลูกเป็นธรรมดาอยู่แล้ว ตามสัญชาตญาณใช่ไหมคะ แต่ความห่วงใยที่แฝงไปด้วยความไม่เชื่อใจนั้น อาจเป็นผลแตกต่างกันนะคะทำให้ลูกของเราไม่ไว้วางใจเราก็ได้ค่ะ สุดท้ายนะคะ ยิ่งกลัวห่างเหินนะคะ ยิ่งกลัวลูกเหินห่างแบบนี้ค่ะ เว้นระยะช่องว่างให้ลูกวัยรุ่นบ้างก็ได้ เคยกอดใครแน่นๆไหมคะ เวลากอดแน่นๆแล้วก็มักจะหายใจไม่ออกใช่ไหมคะ เราก็จะยิ่งดิ้นออกไปจากอ้อมกอดนั้น เพราะว่าทำให้แน่นจนเกินไป ฉะนั้นค่ะการกอดเขาอย่างหลวมๆก็จะอยู่ในอ้อมกอดนั้นนานๆ แต่ถ้าไม่กอดเลยความผูกพันความเชื่อมโยงสายใยระหว่างกันก็จะไม่มีนะคะ ดังนั้นหากคุณพ่อคุณแม่ค่ะ กลัวว่าลูกจะตีตัวออกห่าง ก็คงจะต้องศึกษาระยะห่างและช่องว่างระหว่างเรากับลูกให้ดีๆค่ะ ซึ่งวัยรุ่นแต่ละคนต้องการระยะห่างที่แตกต่างกันออกไป ไม่สามารถตีค่าออกมาเป็นตัวเลขได้ ความห่างนั้นนะคะ และแบบนี้จะรู้ได้ยังไงว่าลูกของเราห่างแล้วเราควรที่ห่างลูกเท่าไหร่นะคะ เราจะมองเห็นนะคะ แจ่มชัดด้วยหัวใจของเราเองนั่นคือสิ่งสำคัญนะคะ ที่ไม่ใช่มองเห็นด้วยตาค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการเติมวัคซีนวัยใสแล้ว ก็ต้องขอลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนค่ะ แต่ก่อนอื่นนะคะ ช่วงนี้โควิดยังไม่ได้หมดไปค่ะ ออกไปไหนมาไหนนะคะ ก็ให้สวมใส่หน้ากากอนามัยไว้เหมือนเดิมนะคะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองและคนในครอบครัวนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพกันไว้ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะสำหรับวันนี้ต้องลาคุณผู้ชมผู้ฟังไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ